One News ตรงไปตรงมา
แต่เริ่มต้นวันนี้นะครับที่เที่ยงรายวันครับคุณผู้ชมครับเราไปดูเหตุการณ์ระเบิดบนเรือด่วนคลองแสนแสบที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดคำถามตามมาว่าเรือด่วนที่ให้บริการนั้นมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเราย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องเรือโดยสารในช่วงที่ผ่านมาก่อนครับ นี่คือวินาทีการระเบิดของฝาครอบถังแก๊ส NLG ที่ติดตั้งอยู่ที่ท้ายเรือภูมิรินทร์เรือโดยสารคลองแสนแสบขนาดความจุ 80 ที่นั่งที่วิ่งระหว่างท่าน้ำวัดศรีบุญเรืองบางกะปิและสะพานผ่านฟ้าลีลาศป้อมปราบศัตรูพ่าย โดยเกิดระเบิดขณะที่เรือลำนี้กำลังเข้าเทียบท่าที่ท่าน้ำวัดเทพลีลารามคำแหง 39 เขตบางกะปิครับ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ผู้โดยสารบาดเจ็บทันทีกว่า 60 คนและสาหัสอีก 3 คน แม้จะยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดแต่ว่าวิศวกรของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดครอบครัวขนส่งผู้รับสัมปทานเดินเรือออกมายืนยันทันทีว่าไม่พบความผิดปกติที่ระบบเครื่องยนต์และถังแก๊ส เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะครับที่ส่งผลกระทบสำหรับผู้โดยสารที่ใช้เรือโดยสาร 9 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤษภาคม 2555 เหตุการณ์คล้ายกันนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อเรือโดยสารภายในคลองแห่งนี้เกิดเพลิงลุกไหม้ห้องเครื่องขณะที่เรือลอยลำอยู่กลางคลองใกล้กับท่าเรือทองหล่อโชคดีที่เหตุการณ์ในวันนั้นไม่ส่งผลให้ใครต้องเสียชีวิต 17 ตุลาคม 2556 เรือโดยสารชนิดเดียวกันเสียหลักพุ่งชนท่าเรือวัดเทพลีลาโดยที่ผู้โดยสารเต็มลำเรือกว่า 100 ชีวิตในวันนั้นต้องหนีตายกันอย่างอลหม่าน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเพียง 6 เดือนนะครับเรือโดยสารแห่งนี้ก็เคยถูกคาดโทษเมื่อพนักงานเดินเรือขับเรือด้วยความเร็วสูงจนเกิดคลื่นพัดเข้าสู่ท่าเทียบเรือผู้โดยสารที่ยืนรอต่างได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนถึงเหตุการณ์ล่าสุดจึงเป็นคำถามที่ตามมาว่าการเดินเรือในคลองที่มีผู้สัญจรกว่า 200,000 ชีวิตต่อวันตลอดเส้นทาง 18 กิโลเมตร การให้บริการของเรือด่วนแห่งนี้มีความพร้อมหรือไม่ และผู้ที่ควบคุมกำกับดูแลมีความจริงจังแค่ไหน
One News ตรงไปตรงมา